No, sir!
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูมาชมการ ติดตั้งโถปัสสาวะหรือโถฉี่นะครับ ในห้องน้ำ
เพื่อเป็นแนวทาง
ดำเนินการติดตั้งโดยช่างปอครับมือโปรครับ เราไปดูกันเลยครับ ในห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำ ของคนพิการนะครับ ห้องนี้ เราก็เตรียมหน้างานเจาะใส่หูช้างให้เรียบร้อยนะครับ ตามตำแหน่งในแบบ โถฉี่นะครับ เป็นของยี่ห้อคอตโต้นะครับ รุ่นนี้ เป็นรุ่น ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตรวจจับ เมื่อคนเข้าไปยืนเยี่ยวมันก็จะ ราดน้ำ หลังจากที่คนออกมามันก็จะราดน้ำอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ดีครับสุดยอด ขั้นตอนต่อไปนะครับ ช่างปอก็จะใส่ stop valve เพื่อ เป็นแหล่งจ่ายน้ำ ให้กับตัวโถปัสสาวะของเรานะครับ แล้วก็ใส่ลูกยางกันน้ำรั่วซึมนะครับ แล้วก็น็อตยึดตัวโถปัสสาวะนะครับ ขั้นตอนต่อไป ช่างปอก็ทำการประกอบชุดเซ็นเซอร์เข้ากับ ตัวโถเพื่อที่จะนำไปติดตั้ง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ด้านในก็จะประกอบไปด้วย ตัวเซ็นเซอร์ตัด แล้วก็ ตัวสายน้ำดี เพื่อที่จะไปจ้ำเข้ากับ stop valve ที่เราติดตั้งไว้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะยก เข้าไปใส่ที่หูช้างที่เราติดตั้งไว้แล้วนะครับ ตำแหน่งน็อตด้านล่างก็จะตรงกับ รูพอดีนะครับ หลังจากนั้นช่างก็จะทำการ จ้ำต่อวงจร ไฟฟ้าเข้าด้วยกันกับตัวกล่องเซ็นเซอร์ที่มากับ ตัว โถปัสสาวะ คอตโต้ของเรานะครับ ผมก็จะยึดน็อตด้านล่างให้มันแน่นนะครับ แต่มันจะขันยากนิดหน่อยนะครับ เพราะมันอยู่ด้านใน อยู่ลึกมากนะครับ ใช้ความสามารถมาก ดูน็อตนี่ครับ เดี๋ยวเอาให้ดูครับนี่ครับ เราต้องค่อยๆเอามือเข้าไปแหย่ ขันเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ค่อยๆขันด้วยความใจเย็นนะครับ ขันให้พอตึงมือไว้ก่อนแล้วเราค่อยเอา กุญแจเลื่อนมาขันให้แน่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้านบนนะครับ สายน้ำดีก็จะต่อเข้ากับ stop valve ตัวนี้นะครับ ช่างปอก็จะเป็นคนต่อเข้าไปกับ stop valve นะครับ ที่เราได้เตรียมไว้แล้ว แล้วก็จ้ำระบบ ให้สามารถใช้งานได้นะครับ ผมก็จะขันน็อตด้านล่างให้มันแน่นทั้งสองฝั่ง ด้วยกุญแจเลื่อนนะครับ เมื่อด้านบนจ้ำเซ็นเซอร์เสร็จ แล้วก็จ้ำสายน้ำดีเข้ากับ stop valve เสร็จ แล้วก็จะเอาฝาครอบ เข้ามาครอบนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเหลือเพียงแค่ยิงซิลิโคนโดยรอบ เพื่อให้ยึดแน่นถาวรและก็สวยงามนะครับ แล้วเราก็จะมาลองเช็คดูว่า ระบบเซ็นเซอร์มันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า สุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ